หมากปริญติดอันดับด้วยค่ะ เป็นเรื่องราวอะไรมาติดตามรับชมกันค่ะ หมากปริญเนี่ยพร้อมแต่งสะใภ้บ้านนายแพทย์ติดอันดับหน้าหล่อที่สุดในเอเชีย สำหรับบ้านหมากพร้อมแต่งคิมเป็นสะใภ้นายแพทย์เป็นยังไงมาตามกันค่ะ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ทุกท่านเนี่ยต่างลุ้นและก็รอฟังข่าวดีนะคะสำหรับคู่ของหมากปริญค่ะ กับคิมเบอร์รี่แอนเทียมสิรินั่นเองล่าสุดทางด้านพระเอกหนุ่มออกมาอัปเดตข่าวข่าวเจ้าตัวเปิดเผยว่าจริงๆเนี่ยเรื่องแต่งงานตนกับฝ่ายหญิงก็คุยกันไว้นานแล้วแหละ เพียงแต่ณตอนนี้ต้องการรอเวลาและจังหวะที่เหมาะสม พร้อมกับเอ่ยปากบอกไปว่าสถานที่ที่จะใช้สำหรับแต่งงานนั้นเป็นสถานที่ที่มีความหมาย ทั้งตัวเองและสาวคิมเบอร์รี่แน่นอน แฟนๆเองก็ยังคงลุ้นเราเหมือนเดิม เมื่อไหร่จะแต่ง ผมก็ลุ้นอยู่เหมือนกัน ตอนนี้เราก็รอจังหวะที่เหมาะสมครับซึ่งจะมีครั้งเดียวในชีวิตผมก็รอจังหวะนั้นอยู่เหมือนกัน ส่วนเรื่องหาพระก็มาตั้งนานแล้วครับ แต่ถามว่าใช้การดูฤกษ์ไหม คือมันก็ไม่ใช่ครับ เพราะอย่างทริปนี้เนี่ยเราแค่ไป happy birthday คุณแม่ เรื่องทำบุญเราก็ทำเรื่อยๆอยู่แล้วครับ หาพระประจำก็ไม่ได้เจาะจงไปดูฤกษ์หรือว่าอะไร แม่งานนี้ก็คงต้องรอและเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่หวังว่าไม่นานนี้คงจะได้มีข่าวดีค่ะ